สวัสดีครับ
วันนี้พี่ปอจะมาเอาน้อยออกเพราะว่าจะเลือกโดนัทโดนัทหรือสับ
เอาแล้วใครจะได้ครับ
โอเค อ้าวเรียกโอนะป้าโอนะ
แม่ด้วยแม่ด้วย
อ่าโอเคเอาโอน้อยออกก่อนเอาโอน้อยออกก่อน
โอ้นาแม่ด้วย
ไปยิงฉุบ
ไปยิงฉุบก่อน
เอายิงฉุบ
ฉุบ
เอาดีๆดิ เอายิงฉุบ
เป่าวิ่งฉุบ
เอาชนะได้เลือกเอา
พี่เบาชนะเหรอ
เยี่ยมา
เออเอาใหม่ไม่จะ
เอาเลือก ได้เลือกครั้งเดียวดิ
เอาก็ได้เอาใหม่
เลือกครั้งเดียวดิไม่อย่าเช็ดเสื้อครั้งเดียว
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาชนะไปแล้ว
อ๋อโอ โอน้อยออกใหม่เขาอยากโอน้อยออก
อ่าไปยิงฉุบ
อ่าแล้วนี้
ยัง
โอ้น้อยออก
เอาเราต้องสามคน
อ่า เอาเร็ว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 จะทายแต่มือเอาหวาน
ทำไมจะเอาน้อยออก
ต้องสามคนถึงออยออกได้ ถ้าสองคนโอนโอนน้อยออกไม่ได้ลงคลิปมาได้
เอาเร็วเร็ว
ไม่อยากเอาน้อยออกกับแม่ด้วย
สามคนไง
โอเคแม่ด้วย
หวานอ่าหวานทู
น้อยออก
ไม่ใช่โอ้น้อยอย่างนี้ ออก
เอาเลือกชนะ
ไม่ไม่ใช่ทำอย่างนั้น
เลือกเลย แบมือ เอาใหม่เอาใหม่อะ
เอาใหม่
โอ้น้อย
เอาเอา